สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ข้าวใหม่จะมาเลียนเสียงสัตว์ครับ มามาเริ่มตัวแรกกันดีกว่านะครับ And the first animal is lion. ว้าว โอ้ย tiger โอ้ย tiger monkey ว้าย น่ารักจัง horse <laughs> Duck โอ้กักกักใช่ไหมคะโอ้ hippopotamus อะไรอีกนะ โอ้ยมีอะไรอีก เนี่ย hen <laughs> Pig. อูฐ อูฐละลูก โอ้ย goat แบะไหน buffalo.